ใจผัว เลยมันบ่มีหน้ากลับไปหาพี่หาน้อง
ไป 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 แม่บอกแล้วว่าอย่ามาอีก
กลับไป พาพ่อสูกลับไป พาพ่อสูกลับไปลูก
กลับไป พี่จะจ้างให้ได้
ดีๆ เด้อค่ะ
แต่ว่าตอนนี้
พี่ขาดอุไรบ่ได้ดอกอุไร อุไรเอ้ย ก่อนสิตัดสวาทสิ้น กินหลังไส้ให้ตึกตอง
อุไรมันคนบ่ดี มันคนชั่ว พี่ชยง ตัดใจจากอุไรซะอ้าย
ลองทบทวนความหลัง แต่ก่อนมีสัมพันธ์ไว้ รวมหัวใจเฮาเข้าสองดวงให้เป็นหนึ่ง ความรักหวานตาแลกึ่งบ่มีเท่าทอดกัน คำบ่ดีคนเว้านินทาขวัญว่าเจ้าชั่ว ผัวบ่ว่าดอกทูนหัว มีราคีที่สิล้าง บ่ว่าเจ้าให้ผู้ใด เมียพี่เอ๋ย อุไรวรรณ คนเฮาทำผิดได้ พี่อภัยให้สุอย่าง มีราคีพี่สิล้าง ตั้งอ้ายบ่ได้เหม็น กลับบ้านนำพี่ซะเนาะอุไร
อุไรวรรณมาไกลแล้ว อุไรวรรณกลับไปบ่ได้ อุไรวรรณมันคนบ่ดี มันชั่ว รักใจลูกใจผัว อุไรวรรณบ่มีหน้ากลับไปหาพี่หาน้อง คงสิมองหน้าผู้ใดบ่ติดแล้ว ไอ้ชยง ตัดใจจากอุไรซะ ตัดใจจากอุไร แม่ แม่กลับมาพวกหนู
ซุ่มสูได้ยินแล้วแม่นบ่ ว่าอุไรวันน่ะเขาเลือกไผ
แม่กลับมาพวกหนู
มานี่อุไร สูได้ยินแล้วแม่นบ่ว่าอุไรเลือกไผ แม่สูบ่แม่นแม่สูอีกต่อไป ไสหัวกลับบ้านสูไป ไป ไป ไสหัวสูงๆ เอาออกจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
อย่าตีลูกฉัน
มานี่อุไร
เจ็บอยู่บ่ลูก
ออกมานี่ เจ้าบ่อยากให้บอสตีแม่นบ่ ไหนๆ น่ะ เจ้าก็เลือกที่จะอยู่กับบอสแล้ว ถ้าเจ้าอะบ่ให้บอสตี เจ้ากล้าตีลูกเจ้าบ่ ถ้าเจ้าบ่ตีกูจะตีเอง ทำไมบอส สะใจกูเว้ย
แม่บอกเจ้าแล้วแม่นบ่ อ่อนนะลูก สงสาร แม่บอกแล้วว่าอย่ามาอีก กลับไป พาพ่อสูกลับไป พาพ่อสูกลับไปลูก
อุไร อย่าตีลูก อุไร อย่าตีแม่ มาหาพ่อ
ลูก
สะใจกู
บอสเฮ็ดดีแฮงครับ
กลับไป
อย่าเฮ็ดลูกเขาเลย พี่ซึ้งใจเจ้าแล้วล่ะอุไร เขาสั่งให้เจ้าฆ่าลูก ให้เจ้าตีลูก เจ้าก็เฮ็ดตามเขา ต่อไปนี้ พี่ขอให้เจ้าโชคดีกับทางที่เจ้าเลือกเด้ออุไรเด้อ
เจ้าเลือกเถอะ
พี่ขอให้เจ้ามีความสุข กลับบ้านเฮาเถอะลูก
แม่บอกแล้วนะ บ่มีอยากได้ไหมคะ หนูยกไว้เด้อหนู
แต่ต่อไปนี้เป็นต้นไป แม่บ่ต้องมายุ่งกับพวกหนูอีก เฮาตัดแม่ตัดลูกกัน ข้ามแผ่นดินกันตั้งแต่มื้อนี้ไปไกล บ่ต้องมาเผาปี
อ่อนนะลูก
เฮาเมือบ้านเฮาลูกไป เมือบ้านเฮา
พ่อ ป้า ยามแดดแก่บ่มีฝน มันเจ็บจนฝังลึก เสียบแทงใจ แม่ทำไปเพื่อปกป้อง ลูกกับพ่อพากันมอง ไปทั้งหลายคนละ เลยบ่สนใจแม่ ตัดกับตัดสินบ่ผิดหน้ามามอง มองเป็นความหวัง ตัดขาด ให้สาบสูญไปเลย บ่ต้องเห็นเป็นไปได้ ตัดเยื่อใยบัวสิ้น ฉีกแผ่นดินปันคืน คันไปตายสิบ่เบิ่ง จังได๋แล้ว ป้าที่บ้าแม่หาลูก ลูกแม่
น้องเฮา น้องกูมาแล้ว กูขอสาสารแทนน้องกูซะ
ก่อนที่